พี่มีแฟนยัง
ผมอยากจะบอกในที่นี้นะครับว่า
ไม่มีใครเอา ไม่มี
เฮ้ยยังไม่ตอบเลยใครถามนะคนเนี้ย
ไอ้
ไอ้เป็ด
ไอ้เป็ด
ไอ้เป็ด หักเงินเดือน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสัก
เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเยอะๆนะครับทุกคน
ไม่ไอ้เหี้ยโอกูเป็นเหี้ยแล้ววะ
วันนี้เราอยู่กับจอมพาม Q and A เวอร์ชันสองพันยี่สิบสามของทุกคนขอแจกกันได้แล้ว แล้วดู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 สองคนเขย่าเราเขย่าไปอีกทีดิเย้
คำถามแรกนะครับ จากอิชิกามินั่นเองนะครับคำถามแรกก็คือ เมื่อไหร่พี่จะแจกไอดีแท้ครับ
รอ ห้าพัน sub ภายในปีนี้ครับเดี๋ยวแจกแน่นอนครับ
คำถามที่สองจากอิชิกามินะครับเมื่อไหร่พี่จะดัง
ครับ ก็เมื่อทุกคนช่วยกันกดติดตามกด sub กดไลค์กดแชร์ไปทั่วทุกมุมโยกนะครับทุกคนผมก็จะดังเอง
โลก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 
อ๋อโลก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 
โยกไม่ใช่
โลกโลก
โลกโลกโลก
โลกโยกครับไม่ใช่โยกใจเย็นพ่อหนุ่ม
โลกโลก ไอ้เหี้ยซีโอเป็นเหี้ยอะไรวะคำถามที่สามจากเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ พี่รวยไหม
ผมจนครับผมไม่มีเงินผมต้องขอพี่ผมต้องขอพี่พีทพันสองครับแล้วผมก็ต้องคามุยนะครับ
โอ้ไงเหี้ย
ขอขอบิดนะครับไม่ได้บู
ไม่จ่ายไม่คามุยหรอก
อย่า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 
ขอบิดนะครับ
อย่าอย่า
อ๋อโอเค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 
อย่าอย่าไอ้สัตว์อย่าอย่าไอ้พวกเหี้ย
จาก Ender Red ที เอช นะครับเมื่อไหร่จะทำ Roblox นะครับ
เคยทำแล้วนะครับแต่ว่าถ้าทำมันคลิปผมก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าช่องผมเด็กดู Minecraft กันซะเยอะเลยนะครับทุกคนลงคลิปอื่นเนี่ย
ไม่ไม่ไอแมน
ฮะ
แน่ใจ
เขาหมายถึงทำ
แน่ใจ
Roblox แบบทำเป็นโปรแกรมเลยหรือเปล่าวะ
ทำ Roblox
เป็นแบบเป็น
ทำ Roblox
map อ่ะเป็น map เปล่าเป็น map เปล่า
พี่แมน
น่าจะเป็น map
ว่า
อาร์ตี้ปิดไหมไม่เกี่ยวกับมึงไอ้เหี้ย
อาร์ตี้บอกผิดอะไร
ตามนั้นคือจบ
ถ้าถ้าอาร์ตี้อยากอาร์ตี้อยากมีบทอาร์ตี้ต้องเปิดกล้องพูด
เออ
ใช่ใช่ต้องเปิดกล้องเออต้องเปิด
อาร์ตี้ต้องเปิดกล้องพูด โอเคอาร์ตี้เปิดกล้อง
อาจจะ
อาร์ตี้เมื่อกี้ผู้หญิงอะไรเมื่อเมื่อกี้ผู้หญิงอะไรเดินข้ามผ่านหลังแกไปอ่ะ
น้องเปิดก่อนเสร็จได้อยากตายแน่
อ๋อ
เนี่ยเปิดกล้องแล้ว
เฮ้ยไออาร์ตี้ถ้าแกเปิดแบบนี้พี่เมฆแกพูดนะจะเปิดไหม
ปิดกล้องแล้ว
เตียวห้องไหนอาร์ตี้
สาม สอง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เจ็บคอนึง
คำถามที่สามนะครับ เมื่อไหร่ซีโอจะให้ดิฉันสอนทำข้าวคะ
ก็เดี๋ยวรอแกะอ้วนมานะครับผมก็จะจับแกะอ้วนทำกับข้าวให้ผมกินนะครับทุกคนเฮ้ยแล้วใครทำอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย
ไปแทนได้ไหม
ถามโดยผมเองครับอีบูกวง
อะไรเหรอครับ
ผมคำถามมีอยู่ว่าระหว่างอาร์ตี้ร้องเพลงกับเทนร้องเพลงจะฟังใครครับ
อืมคิดหนักว่ะ อาร์ตี้ลองร้องเพลงดิ
คือหัวใจ ขับผู้
โอ้โห
ปิดไมค์ไปด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ดูดูคนนี้ก่อนอย่าหัวเราะอาร์ตี้ดิ
ที่แอบเข้ามาวนเวียนหาเธอรำไป
กูกั้นขำแล้ว
เธอ
ปิดไมค์ด้วยไอ้
ตั้งแต่ก็
หัวใจ
เหี้ย
ขำแล้ว
เออจริง
ในทุก ทาง ว่าตัวฉันอยู่ได้คนเดียวจนนายเข้ามา
อันนี้พูดหรือร้องเพลงอาร์ตี้เดี๋ยวเราลองลองฟังเสียงไอเทนกันนะครับทุกคนแป๊บนึงนะ
หัวใจ ไปให้นาน
ไอ้เหี้ยมันจะมาเหรอวะ
ไอเทนไอเทน
อยู่ด้วยกันใจต่างขาใจทุกครั้งที่วอดวาย
ไอเทนอยู่ไหมไอเทน เคยไปลากออก
ดีครับโชคดี
เปิดเป็นคลิปเสียงแทนดิ
โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง
คำถามต่อไปนะครับจากคุณ นันโนจังนะครับถามว่า คิดว่าหนูควรจะถามอะไรพี่ดีคะแล้วก็อีโมจิเศร้า
เออ
ถามคำถามที่สงสัยสิครับ
ใช่ครับควรจะถามคำถามที่สงสัยนะครับ
ใครเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มทำ
เขาไม่
YouTube
คนนั้นก็คือ
เออ คือ
แท็กเกินสิบแปดสองหกครับ
เอาพี่ผมต้องตอบสิ จะมีพี่แท็กพี่แท็กเกิลแล้วก็มีพี่ม่อนสิบสองไทม์นะครับทุกคนครับ
ห้องหกศูนย์เจ็ด
เป็นเอ็ม บี ที ไอ ไหนใน สิบหก personalities
ทุกคนเดี๋ยวผมทำโชว์ตอนนี้เลยนี่หลายจอหลายจอ คุณใช้ชีวิตปัจจุบัน
อ่ะแล้วพ่อมึงอะไรเงี้ย
ก็ไม่ใช่คือบอย
กลาง กลางรัว
มัน
ตอนเริ่มทำ YouTube ทำคลิปจากคลิปอะไรมาก่อน
เริ่มทำ YouTube บอกทำคลิปจากคลิป vlog มาก่อนครับเป็นพวกคลิปรีวิวอุลตร้าแมนไม่ก็ไปตามชีวิตประจำวันครับ
อ่ะสี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้ว
วัน วันหนึ่งราศีออกขอขอ
ทำมาถ้าดูอ่าจริงๆนะถ้าผมนับตั้งทำครั้งแรกผมทำตั้งแต่ปสามปสามปปสี่หนึ่งปีปห้าปหกปเจ็ดเอ้ยมหนึ่งมสองปสามมสี่มห้าจะขึ้นมห้าก็ประมาณเจ็ดปีนะครับทุกคนแต่ว่าถ้านับเฉพาะช่องผมไอ้ช่องปัจจุบันน่ะก็ทำมาประมาณเจ็ดปีแต่ถ้าเริ่มทำจริงจังก็ประมาณปีที่แล้วนะครับทุกคนที่เริ่มทำจริงจัง
สุดจบ
ชอบอุลตร้าแมนไหนไหนมากที่สุดครับ
ซีโร่
อุลตร้าแมนซีโร่ครับ
พี่มีคนคุยไหมในปัจจุบันแล้วก็พี่มีทีมงานกี่คนใครบ้าง
ก็นะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีคนคุยนะครับแต่ก็จริงๆก็อยากมีแหละ
แล้วพี่มีทีมงานกี่คนใครบ้าง
ผมขออนุญาตไล่จากเหนือลงใต้นะครับก็นะครับผมขอไล่เป็น ไอ เอ็ม แซด ทีมนะครับมันไม่เชิงทีมงานแต่เป็นทีม Minecraft คนแรกนะครับ J I M Z Zoe Sendo เอ เค เอ G West Watman Neo T H Epic Noob Box Choice นมชมพูจิรากิสุไอ้หนุยไอ J อีไออีคารัต X อิชิกามิคิมิโมจิอีบุกิพี่แรมอนแก่อ้วนชื่อในเกมจำไม่ได้ มีพี่อังเปาฮอกศูนย์ศูนย์เจ็ดมีอาร์ตี้มีพี่กัตกัตคุงทีเฮดสตีวิดกายเบบี้หลามฮาร์ดโบเคนแซดฟันฮิตโต้พี่ทีนพี่โอมอีกโอมนึงก็พี่ไมโนบินะครับทุกคน
แล้วก็รัก
ที่มีแฟนยัง
ผมอยากจะบอกในที่นี้นะครับว่า
ไม่มีใครเอา
ไม่มี
เฮ้ยยังไม่ตอบเลย
ไม่เหลือไม่เหลือจ้า
ไม่มีครับ
ไม่มี
อ๋อนี่ก็ก็ไม่มีใครเอา
ไม่ใช่ จริงๆมีคนจีบผมอยู่นะพี่แต่แค่ผมไม่เอาเฉยๆ
ไป
คำถามต่อไปนะครับจากโยรุคุงสี่หกสี่นะครับหรือเอดิเกียดิชอาร์ตี้นั่นเองนะครับถ้าผมจะจีบพี่พี่จะให้จีบไหมครับ
ไอสัตว์
ไออาร์ตี้ไอเด็กขี้
คำถามต่อไปนี่เรียกคำถามได้ปะเนี่ย
อะไรอะ
ตามนั้นคือจบ
รหัสผมได้ยังครับ
อ๋อน้องคนนี้คือผมจะบอกว่าผมที่บอกอะผมให้ทักเพจไปใช่ไหมผมทักน้องเขาไปในเพจผมผมใช้เพจทักน้องเขาไปแล้วแล้วน้องเขาไม่ตอบเพจผมแล้วผมจะให้ไอดีแท้ยังไงนั่นแหละครับถ้าถ้าดูอยู่ก็ตอบเพจผมด้วยนะครับ
ตามนั้นคือจบ คำถามต่อไปนะครับจากไทยอีซี่ Q&A พี่คิดจะลองจะลองทำเกมอื่นบ้างไหม
จริงๆก็ลองทำมาหลายรอบแล้วนะแต่ยอดวิวมันก็ไม่ดีเท่า Minecraft ผมก็เลยทำ Minecraft ต่อเนื่อง
Morbid was collapse
โอเค เดี๋ยวผมจะไป collab กับใครนะใครถามมา
ไอแมนเห็นหน้าวะ
จะคออะไรกับใคร
เห็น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 หน้าตี้เห็นหน้าตี้
โอ้ยโอ้ยแล้ว
คำว่า
พี่แมนมันเดี๋ยวผมส่งรูปหลุดพี่แมนไปให้
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องมีมีเยอะมีเยอะ
เอาเดี๋ยวกูบันทึกก็ลงลงอันนี้โอ
มีเยอะ
บี เอส
จะบอกว่าพี่เดมอนมีเยอะกว่าแกอีกนะอาร์ตี้ นั่นน่าดีโอ
พี่แมนให้
ก็เดี๋ยวอาจจะไป collab นะครับเดี๋ยวรอดูก่อน
จากคุณ อาร์ ซี เอ็น ที นั่นเองนะครับ Q&A ชอบกินปลาอะไรวงเล็บตอบคำตอบเช่นทูน่าปลานิลปลาแมลมอน
อืมผมรู้แล้วผมจะตอบอะไรดีปรากฏว่าเป็นเธอครับ
君の虜になってしまえばきっと。
จริงๆผมชอบกินปลาแซลมอน
เอ๊ะ ถามต่อไปไอแมนชื่ออะไรครับ
ใครมันกดอะไรนะ
เออ กูไปแล้ว กูไปแล้ว
จากคุณ อาร์ ซี เอ็น ที เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ Q&A ปัจจุบันเกมอะไรบ้าง
เล่นเกม Minecraft Minecraft Minecraft
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
Minecraft
อะไร
Minecraft Minecraft ฟีฟ่าพี่ภาพนั้นไม่ได้ภาพนั้นหลายคนมีโทษคุงด้วยนะ
เมื่อไหร่หัวพูพูจะกลับมาหาพี่
ใครถามนะคนเนี้ย
ไอ
ไอเป็ด
ไอเป็ด
ไอ้เป็ด หักเงินเดือน
เดี๋ยวอ่ะ
เอาเลยจบ
เรียบร้อย
คำถามต่อไปนะครับจากโอซาแมนหรือน้องชายของไอแมนนั่นเองนะครับทำไมพี่ชอบสีแดง
คำถามนี้จะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมชอบสีแดงเพราะว่าตั้งแต่จำความได้ก็ชอบสีแดงมาแล้ว
คำถามต่อไปจากโอซาแมนเจ้าเก่านะครับทำไมพี่ชอบเล่นเกม
อืมสนุก
อ่ะ How long time will you pay my fucking uh, two thousand baht?
How long time will you pay my faking สองพัน บาทโอเค เมื่อไหร่จะจ่าย สองพัน บาทก็รอทำนีโอทำไม่ได้เสร็จก่อนนะจ่ายแน่นอน สองพัน บาททำไม่ได้เสร็จก่อน บอกมาว่าคุณจะ อะไรให้ให้เปลี่ยน เปลี่ยนใครในแบนเนอร์เออเดี๋ยวบอกไปภายในวันนี้ไอนิโอเดี๋ยวบอกว่าวันนี้เขาจะไม่นิโออยู่ไอดิสเขาไม่พูดเลยเลยนะเขาจะไม่นิโอ ไอ้ไม่
เดี๋ยว
ถ้า คนในกลุ่ม เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเพศ
แอปคลิปหลุดกัน
ถ้าสามารถเปลี่ยนเพศได้อะปรับข้ามเพศได้อยากให้ใครนั้นเปลี่ยนเพศและทำไม
อยากให้อาร์ตี้เปลี่ยนเพศเพราะว่าอยากรู้ว่าไอ้สาวรุ่นของมันเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นสาวแท้เนี่ยมันยังปัญญาอ่อนอยู่ไหม
ฮะ
พี่อยากเปลี่ยนรูปหน้าปกบ้างบ้างไหมครับ
อ่าจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตอนผมมีแฟนครับใช่ครับ
ถ้าพี่ถึงสิบล้าน sub แบบทรัพยากรอ่ะไอ้เหี้ย sub ทำอะไร
ทรัพยากร what the fuck วะ
ถ้าถึงสิบล้าน sub นะครับอย่างแรกผมทำก็คือจะไล่อาร์ตี้ออกเป็นอันดับแรกเลยนะครับ
ตอบเลยนะ
อย่าไล่ดิ
คำถามต่อไปนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับถามมากชิบหายพี่อยากหักเงินเดือนใครมากที่สุด
อาร์ตี้ครับ คุณจะไม่โดนหักครับเพราะว่าไอ้เป็ดถามถามอะไรพูพูมาทำไมหักกันเดือนเป็ด
เรียบร้อย
เคยทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนาย Minecraft ไหมครับนายด้วยนะ
ยังไม่เคยทำครับ
นายด้วยนะ
ถ้าพี่ทำคลิปซอมบี้พี่อยากให้ใครเป็นพระเอกที่สุด
มันก็ทำอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ตัวเองไง
ผมอยู่แล้วครับ
ว่าว่าอะไรเหี้ยต้องเป็นตัวเองแน่
จริงทุกคนครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสงครามใต้พันนะครับบอกเลยบอกไว้ก่อนเลยแต่ไม่รู้จะลงตอนไหนเพราะว่าจะกระซิบบอกว่าไอ้คนทำเพลงมันยังทำเพลงไม่เสร็จเลย ตามนะครับทุกคน
พี่ไลฟ์
ๆพี่อะไรครับ
สดวันที่เท่าไหร่บ้างครับ
วันที่ว่างครับ
คำถามต่อไปนะครับ
นายไม่โคตรแตกเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันก็วันทุกวันนะแต่มันมันชอบอู้
ไม่ไม่
ชอบไปนอน
คำถาม
ดูดูในแชททีมให้ดี
พี่เรียนจบยังต้องถามงี้ดีกว่านอกจากพี่เรียนจบโรงเรียนยัง
ยังไม่จบครับผมกำลังจะขึ้นม
ฮะ
ห้านะครับทุกคนครับ
ในทีมงานพี่มีใครเหลือมั้งครับ ก็เพิ่งกล่าวเมื่อกี้นี้
ได้แล้วนะย้อนย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคนย้อนกลับไปดูได้
คำถามสุดท้ายนะครับจากคุณไมโนบินั่นเองคุณหล่อไหมครับขอตะโกนไมโนบิหล่อด้วยครับ
พี่ไมโนบิ
อ๋อ
boost ไมค์ boost ไมค์
รอ
boost ไมค์
ไป
boost ไมค์เลย boost ไมค์
ถอดกล้องเอ้ยเปิดกล้องครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าผมสิ
ไม่ได้ซื้อไว้
งั้นผมขอตอบว่าหล่อเพราะว่าเพราะว่าเปิดหน้าหน้าผมแล้วหน้าผมโคตรหล่อเลยครับ
จริงอ่ะ อ๋อ
โอ้ยคือขึ้นไส้ว่ะไม่เคยขึ้นไส้ของกูไหม
หลงตัวเองชัด
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอบถาม Q and A สองพันยี่สิบสาม นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้กดกด กันด้วยนะครับทุกคนช่องไอช่องช่องทุกคนที่มาในคลิปนี้นะแต่ผมจะทิ้งใต้ description นี้โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็
กดกดจบ
ลืมบอกหรือยังลืมบอกหรือยังทุกคนกด sub ปีนี้ถึงห้าพัน
อันคือจบ
sub นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำมันคือจบ
ไอแมนไอแมนไอแมน
ๆทีมดิ
ไอแมนไอแมน
ทีมดิ
ไอแมนตายแล้ว
ทีมดิ